เคยได้ยินช่างภาพหลายคนเขาบอกว่าถ่ายรูปตอนเย็นกับตอนเช้าเนี่ยแสงสวย พอดูนาฬิกาอีกที5 โมงกว่าละแหม่ตอนเย็นพอดีเลย แสงน่าจะออกมาสวยเนาะก็เลยไปเตรียมถ่ายรูปส่งลูกค้า อ้าว แสงหายไปไหนหมดเนี่ย ไม่รู้ภาพจะออกมาแบบไหนเหมือนกัน แต่ทำไงได้ล่ะ เตรียมนัดส่งลูกค้าแล้วนี่ก็ต้องส่งรูปให้ดู เรื่องความรับผิดชอบเนี่ยไม่ได้เลย ลองถ้าได้นัดกับลูกค้าว่าจะส่งวันไหนละ ไม่มีทางผิดนัด เพราะพี่อู๋อะเข้าใจอารมณ์ของคนที่รอ ก็แหมพี่อู๋เคยเป็นคนที่รอมาก่อน เพราะฉะนั้นบอกเลยค่ะว่าเข้าใจอารมณ์ตรงนี้ดี เพราะฉะนั้นถ้านัดอะไรกับใครแล้วก็ไม่อยากให้เขารอเก้อถ้าไม่ใช่เหตุแบบสุดวิสัยจริงๆอะนะ แล้วพี่อู๋เนี่ยก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งนะ ตรงที่ลูกค้าของพี่อู๋เนี่ยส่วนใหญ่ก่อนถึงวันนัดสักวันสองวันก็จะมีทักทายกันมาละ พี่อู๋ครับสัปทนผมถึงไหนละครับ รอชมสัปทนอยู่นะคะพี่ส่งรูปให้หนูดูด้วยนะ ก็มีหลากหลายแบบนะคะ ขึ้นอยู่กับความสนิทตอนที่คุยกัน ซึ่งพี่อู๋ก็เข้าใจเขาล่ะ ว่าบางทีที่เขาทักถามเนี่ยเขาก็คงกลัวว่าพี่จะลืมทำให้เขาหรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่ามีบางคนกลัวพี่จะชิ่ง อันนี้ก็พูดเล่นขำๆนะคะ ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะพี่อู๋ไม่กล้าชิ่งใครหรอก เดี๋ยวจะเสียชื่อเสียงอันน้อยนิดที่อุตส่าห์สั่งสมมา เอาเป็นว่านิสัยแบบไหนที่พี่อู๋ไม่ชอบให้คนอื่นทำกับพี่อู๋เนี่ย พี่อู๋จะไม่ทำกับคนอื่นเด็ดขาด ส่วนท่านใดสนใจสั่งทำสัปทนทักได้นะคะ ที่รวมบุญสังฆภัณฑ์ร้านอยู่ที่อยุธยาตรงข้ามวัดขุนทิพย์พอดีเลยค่ะ